อันติคันนี้เครื่อง 1,600 นะ เครื่อง 1,600 แต่เป็นตัว G
อ่า
ไกลพาน 4909 พี่
ค่ะ
รถคันนี้นะ บอกก่อนออกใหม่ป้ายแดงไม่ต้องสืบพี่ 800,000 กว่า 800,000 กว่าพี่
ค่ะ
วันนี้รถคันนี้รถปี 52 ไมล์ 169,752 กิโล
อ่า
ไม่จกตานะครับ สปอยเลอร์ท้ายมากรอบตาไฟก็ครอบพี่ 1.6 ตัว G ตัวท็อปครับนะ บอกเลยเดิมทั้งลำมีรอยหน่อยเดียวรอยหน่อยเดียว ขออนุญาตได้เก็บนะ ยางใหม่4เส้นพี่ ทุกอย่างโครเมียมหมด ฝาครอบ มือเปิดด้านในเบาะหนังสีเบจพี่ ด้านในเบาะหนังสีเบจแล้วยังไม่จบ เกียร์ออโต้
นี่นะคะ
ดูมีจอนะ มีจอนะ มีจอนะ มีจอ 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 โอ้ยดูสครับเพจนี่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 ไม่จกตา 180,000ถ้วน ฟังไม่ผิด 180,000ถ้วนพี่ รถปี 52 ไมล์ 106,675 กิโล 180,000ออกหมายไปแดง 800,000 กว่า พี่ 180,000